สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นุ้ยนะคะ และพี่นุ้ยจะมาสอนภาษาอังกฤษที่เป็น academic English ค่ะ academic English คือภาษาอังกฤษเชิงวิชาการนะคะ วันนี้ว่าด้วยการแปลกันก่อนเลยนะคะ ที่เห็นคนแปลผิดกันบ่อยๆเลยคือคำว่าต้องอาศัยนะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาเราเห็นคำว่าต้องอาศัยใช่ไหมเราจะนึกถึงคำว่า L I V E live ที่แปลว่าอาศัยอยู่นะคะ ก็คือ I live in Thailand ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่เวลาเราไปเจอในประโยคสิคะมันเป็นแบบนี้อ่าเราอยากจะพูดว่ารัฐบาลดิจิทัลต้องอาศัยความร่วมมือของประชาชน อันนี้เจอจากหน้าหนังสือพิมพ์นะ ก็จะเห็นว่าต้องอาศัยคำนี้ค่ะ เราจะต้องรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษ ซึ่งศัพท์คำนั้นคือคำว่า require นะคะ จะมีอยู่ สอง ตัวหลักๆนะคะ คือ require กับ demand ค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูนะคะ require กับ demand นะคะ แปลว่าต้องการค่ะ ตัวนี้เลยนะคะเราจะพูดว่ารัฐบาลดิจิทัลต้องอาศัยความร่วมมือของประชาชน จะได้ประโยคว่า digital governments require people's cooperation digital governments require people's cooperation นะคะ โดยคำว่า people's cooperation หมายถึงความร่วมมือของประชาชน เราใส่ apostrophe s นะคะ apostrophe s ตรงนี้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นไปได้นั่นก็คือคำว่า demand นะคะ อันนี้ก็จะแปลว่าต้องการเหมือนกัน เราก็จะได้ประโยคว่า digital governments demand people's cooperation นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เต็มอิ่มนะคะ ไปตามต่อกันได้ค่ะ นอกจากสองคำนี้แล้วนะคะ มีคำอื่นๆอีกค่ะ ไปพบกันได้เลยที่ youtube dot com slash nuienglish นะคะ N U I English หรือว่าจะเป็น facebook dot com slash nuienglish ก็ได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย